เอาละถ้าใครสงสัยว่าไอ้พวกตุ้มๆนั้นหายไปไหนก็มันต่อยมวยกันอีกห้องนึงครับ อันนี้เป็นห้องสำรองนะครับผม
อยู่ไหนเนี่ยห้องนอนเลย
และนี่คือไฟแช็กแฮ่กูจะเผาบ้านตัวเองเฮ้ยไม่ใช่ไอ้สัตว์
ถ้ามึงเผาบ้านแล้วมึงจะอยู่ตรงไหนอยู่อ่ะอ๋อแค่ประตูในบ้านแล้วกูแหลกแป๊บนึงปรับไปอย่างแป๊บนึง
เสียงอะไรวะ อีกสองวันจะเป็นวันคริสต์มาส
อีกสองวัน
โอ้
ย่อย
เหลืออีกสองวันเท่านั้นมันก็จะวันคริสต์มาสแล้ว
มีเตียงสองเตียง เฮ้ยย่อย
หืม
คุมสาร พระคุมสารย่อยอยู่ตรงเตียงดิพระคุมสาร
ว่า หุย
พระตองไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พระตองเนี่ยแม่งกูนึกว่าไอ้เหี้ย
เออเออว่ะมาได้ยังไงวะ
แบบนี้ไม่ชอบโคบิซ่าไอ้สัส
ก่อนอื่นเนี่ยฉันควรที่จะเอ่อ เก็บขยะทุกอย่างก่อนนะนะ ไหนขยะวะ
ห้องครัวห้องครัวแป๊บนึง
โอ้โห
เดี๋ยวเทคสโนโกอ๋อ
นี่บ้านกูสกปรกขนาดนี้
แป๊บนึงย่อยกูแหลกกูแหลกไอ้เหี้ยกิน
เอ๊ะพ่อแม่กูก็สั่งกูเก็บขยะทุกวันนะ
ไม่ย่อยเฮาเฮาโดนเฮา
ไอ้ปูน
อะไรออกไอ้เหี้ย
มึงว่ามึงว่า มึงว่าไอ้ขยะพวกนี้เป็นฝีมือผีใช่ไหม
ฝีมือเจ้ามันมันทิ้งแล้วแล้วแล้วมันก็ออกไปต่อยมวย
เฮ้ย
เออย่อยลืมไปกูออก
ขนมอะไรวะเนี่ยขนมเหมือนเสือไอสัตว์อื้อหือคิด
กูออกไปเกณฑ์ เลือกก็มึงที่บ้านอ่ะย่อย ทุกคนไอ้เหี้ยกูไปเกณฑ์ทหารกูเขาไปเกณฑ์ทหารส่วนมึงไง ส่วนมึงอยู่บ้านคนเดียวย่อย
ช่วยกันเก็บขนมทิ้งกัน
มึงอยู่บ้านอยู่คนเดียวนะย่อยไอ้เจ้าแม่งไปต่อยมวยส่วนกูไปเกณฑ์ทหาร
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะกูถามมันหน่อยดิ ปกติเวลาทิ้งขนมหรืออะไรที่เป็นขนมหวานเนี่ย
ถังขยะอยู่ไหนวะ
มดจะต้องขึ้นใช่ไหมแต่ทำไมนี่มดไม่ขึ้น
อ๋อ ผมมี
มด มดไม่ขึ้น มดไม่ขึ้นเหรอทิ้งขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยจะไปทะเลอยู่ละ สกปรกชิบหายเลย เฮ้อเกมนี้นะครับทุกคนคือถ้าใครยังไม่เคยเล่นเนี่ยกูจะบอกว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมที่แบบจะแบบ พอแบบมี quest อะไรบอกมามันก็จะโผล่ตุ้มขึ้นมาเลย ประมาณว่าถ้าสมมติว่ามันบอกให้มึงเก็บขยะขยะก็จะโผล่ตุ้มขึ้นมาเลยเฮีย มา ครั้งชิ้นสุดท้ายละ มา
อืมก็ไม่รู้
ลังอะไรล่ะกูต้องไปทำการต่อ นี่กูพบปลาสุก้าในบ้านด้วยเหรอ
หย่อยฤดูหนาว
Take out
มดไม่เข้าหรอกไอ้สัตว์
อะไรวะ เอาขยะไปทิ้ง
เชื่อดิ
เออนั่นดิ
ไอ้สัตว์มดแข่งตายมึงละ
ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่มดแบบมดตอมเป็นภูเขาแล้วเนี่ย
โอ้โนกูแหลกหย่อยแหลกทั้งทั้งปีโอ้ย
แข่งตายเลยเหรอ เอ้ยหนาวไอ้สัสหนาวพ่อมึงตายหนาวเหี้ยอะไร
มาด้านนอกย่อย ไปไปนรกกันย่อย ไปย่อยมานี่วันนอก
หมอไปประตูไปประตูอีกไปประตูอีกทางนึง
อยู่ไหนเนี่ย
ปิดประตูดิสัตว์แม่ กูกำลังจะไปไปประตูพิทิศ เอาละเว้ย
ไปไปไป
กูจะนำไปทิ้งตอนนี้แหละ
แม่งบ้านกูก็อยู่กันสามสี่คนเฮีย
มึงมาทิ้ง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 
ไอ้เจ้าแม่งไปต่อยมวยอยู่ ออกทำงานห้างเงิน
ทิ้ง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 
รีบกลับมาย่อย
เอาละได้เวลาทำอันนี้ละอะไรวะเนี่ย
ไปปิดประตู ตาตรงนี้ กูแหลกกูแหลก
เอาละ
คิดมาก
ตอนนี้เนี่ย
อืม
เราควรจะแต่ง
ไฟพี เอ็นที ปืน
อ่าแต่งคริสต์มาสอ่ะ
อ๋อ ย่อยแฮนกัน
ก่อนอื่นเรื่องสตาร์ททีมก่อน
อืม บารมีกันตัวไหนวะ
อ่าพวกเรา สตาร์ททีมเอ้ยมีห้องใต้ดินด้วยนี่เดี๋ยว ต้องไปเอาอุปกรณ์มาก่อนโอ้โหเหี้ยเก็บไม่เน่าเหรอ กินอยู่ในห้องใต้ดินเด้อของอ่ะ
บร โอเค
ของที่ต้องตกแต่งอยู่ในห้องใต้ดิน
เมื่อจังหวะเปิดไฟแช็ก
มันไม่มีฉุนเหรอ มันไม่เหม็นอับเลยเหรอกูถามจริงเก็บแบบเนี้ย
กูว่าแถวนี้น่าจะมีเอิม
นี่มึงกะจะตกแต่งทั้งบ้านแบบ
กูว่าไอตีต้าอยู่ในห้องนั้น
เอาจริงปะ
กูแหลก
เอาจริงปะ
โอ้ย
มันเหมือนนะไอไอไอเนี่ยมันเหมือนอะไรนะ หัวติดเลยเหรอวิดุษมึนเหรอ
ย่อยกูแหลก กูต้องก้มหน้าทั้งเกมแน่ไอ้เหี้ย ไม่กูก้มหน้าทั้งเกมนะจ่อย กูแหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเอามาแขวนไว้บนเปลวไฟมึงบ้าป่ะเดี๋ยวเปลวไฟเผาเดี๋ยวไฟไหม้ก็ไหม้บ้านมึงหรอกไอสัตว์เออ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 
มาใครบอกใครถึงอยู่
มึงอย่าหาทำนะคนดู
อ๋อ แต่กูยากครับ
มึงอย่าหาทำนะคนดูไม่งั้นไฟได้ไหม้บ้านมึงแน่
เดี๋ยวไอ้มึงมารู้แล้วคนละเสียเขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเอามาแขวนไว้บนเตา
เฮ้ย
อะไรนะ
มารู้แล้วคนละเสียเขาทำกัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
เรื่องไม่รู้มึงรู้แล้ว
พวกมึงนี่
คนละเสียเขาทำกันไอ้เหี้ย
นี่
มีแต่มึงอะไม่รู้
นิสัยเสียกันเหรอ
มีแต่มึงไม่รู้คนละเสียเขาทำกันเหี้ย
กูรู้นะเพราะกูเคยทำ
บ้านบ้านกับพัง
รัสเซีย มึง มึงไม่กลัวไฟไหม้บ้านเลยเหรอบ้านก็บ้านไม้เดี๋ยวเหี้ย
เอายังไงครับแม่ง
มึงไม่ห่วงของเลยเหรอ
คือจะได้ย่อยคนรัสเซียเขามีมีเป็นเพื่อนบ้านไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยไม่โหดจิบหาย
โหดอะไรย่อย
แสดงว่าบ้านไฟไหม้นี่มึงไม่ต้องห่วงเหี้ยอะไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่ห่วงไอ้เหี้ยเขายังจำจำไปกระสุนรถถังเลยไอ้เหี้ย
มึง
ไม่โม้
เอาละ มันดึกแล้วนะ
อ่าได้เวลาไปร้องพรุ่งนี้เร็วๆหย่อยพัดตองอีสาน หนึ่งวันก่อน
เหี้ย เหลือหนึ่งวันก่อนวันคริสต์มาส
หย่อย มึงเห็นนี่เหรอ
เฮ้ย
ดูนี่ดิ ดูดูที่มือกู
ฮะ ไอ้เหี้ยมึงเอามาได้ยังไงเนี่ย เอาละเราควรที่จะตกแต่งต้นไม้เป็นต้นแบบจากของจากกล่องในห้องใต้ดิน
กูไม่ได้วางอะมึงวางก่อน กูแหกโอ้ยหย่อยเห็นกูกำลังให้กูเนี่ย มึงจะตกแต่งคอยกันทำ
ไอ้เหี้ย
ต้นไม้อยู่นี่
ไหนมึง กูต้องลงมาต้องใต้ดินละไอ้เหี้ยเผื่อมีตัวเหี้ยอะไรเล่นกูห้องใต้ดินเนี่ยมึงรับผิดชอบกูเนี่ยนะไอ้คนสร้างเกมเนี่ย
โอ้ย มึงถามกูไหมเสร็จกูต้องกิน
แล้วไอ้พวกนี้ชอบสแปมแบบไอ้ตัว เชื่อปะ เกมเนี้ยมันจะชอบมี quest เราลงไปอะไรที่มันอับๆแคบๆใช่ไหม อ่า แล้วทีเนี้ยมันจะชอบมีตัวเหี้ยแล้วลูกแม่งแอบกันอยู่ในแถวเนี้ยแหละเชื่อกูสิ
ย้อยมึงเห็นถุงดำเนี่ย
เดี๋ยวมันจะต้อง spawn ในพวกนี้ออกมาแน่ๆฮะ
ย้อยย้อย ลงมาได้เห็นถุงดำเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไส้ไอตีเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตีอะผงกระดูกตัวเนี้ยไอผงกระดูกตีอ่ะ
เห็น
เนี่ยไอตีอ่ะ เนี่ย
เฮียไม่ใช่สิ
เล่น ตีไอตีเออ
คนละ map กัน
มันไม่ได้ออก robox เลย มันมันเป็นภัยสังคมอยู่ที่อะมันกำลังเรียกบัวใครภัยสังคมเลย เล่นเกมเนี่ย
ไม่น่าใช่นะเนี่ย
มันเล่นจริงเจ้ากูกูเห็น กูเห็นมันเล่นตอนหน้า
อุ้ยเฮียกู
ตาเลยเอามึงดูกลุ่มดีๆ
อุ้ยเฮียกูตกไอ้สัตว์กูขึ้นไม่ได้
เรียงหรอ
ชิวกูดูกูขึ้นไม่ได้
เป็นอะไรเหรอ บันไดไม่รองรับตัวมึง
กูขึ้นไม่ได้ กูตัวเตี้ยกันไป
มึงดูกูไหม
ขาสั้นด้วย
ไม่ข้ามนี่ไปข้างเนี่ย
เอื้อกู
มึงซื้อรองเท้าคนละไซส์กันเลย
ขากูกระเพก
มึงมึงซื้อคนละเบอร์กันเลยรองเท้ามึงมึงซื้อใจยิบ
รองเท้า
ซื้อเบอร์ยี่ห้ากับเบอร์สามสี่ไปเหี้ย
เฮ้ยเหลืออันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกูขึ้นไปเอง
แม่ง
มาบ้านนี้จะใช้วิธีนินจาสินะ
เออ เดี๋ยวไอ้
จะ
มึงมึงซื้อรองเท้าปิดเบอร์กับไอ้เหี้ย อีกข้างหนึ่งสามสิบข้างหนึ่งห้าสิบ
ไม่รู้ดิขึ้นยาก
เป็น
เฮ้ยเอาละ perfect สุดๆเยี่ยมไปเลย
สวยงาม ไม่ได้กูจะเข้าของไทยร้อนๆเลย
อลังการตา
กูดูกูไหม
มึงจะบ้าหรือไง
โคตร
เอาละ ทำไมไม่เขียนจดหมายถึงซานตาคลอสล่ะ
โคตรดีเลย
มันเป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวไอ้ดูกูไหมล่ะ
อ่าผมขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้องครัว เนี่ย
เอ้ยเขียนจดหมายเลยเขียนจดหมายเลยโอ้เขียนเขียน
โอ้ย ถึงซานต้า
เขียน อ่าเดี๋ยว
ในนามของผม กล้ามาเลย
เฮ้ผม ผมชื่อบอลจี
ก็ให้อะไรที่แบบ ก็เออ
อ่า วันคริสต์มาสปีนี้ ผมอยากให้ คุณ คริสต์มาสก็จะมาถึงแล้ว ซัน ซานต้ากำลังจะ
คือเขาจะขึ้นของคือ
ไอ้พรยิ่งใหญ่
การยิ่งใหญ่
ฉันจะรอซานต้าบอกกวางเรนเดียร์
คือง่ายๆคือเขาต้องการของยิ่งใหญ่เว้ย
Merry Christmas
เดี๋ยวมึงจะเอาซาต้ามา
ใช่ มันคือความต้องการของ
เวซาต้าเยอะ
ซานต้าคือสิ่งที่กู
สนุกแมน
เอ๊ะ เราควรที่จะไปตกแต่ง snowman
กูบอกไปแล้ว
ข้างนอกใช่ไหม ไปมึงไปเลย
หย่อยกูยังหนาวอยู่เนี่ยเนี่ยนะอันนี้ยังยังหนาวอยู่เลยเนี่ยกูยังกองไฟอยู่อะ
ไปเอง
เชี่ยกูจะกองไฟ
เอาผิดฝั่งอีกแล้วไอ้เหี้ยทำไมต้องไปประตูฝั่งนั้นตลอดเลยวะ เอ๊ะมันก็แค่หิมะก้อนเล็กๆ
ก็หมายอันนี้หน้าบ้านหย่อยตรงทางขยะมึงจะไปหลังบ้านกับยี่อะไร น้อยเราจะไปตกแต่งส่วนไอ้เหี้ย
มีประตูเด่นอยู่ประสง่า อ่ะ กิ้งมา โอ้โห มันเริ่มเทิมเลย เย็นมือไหมนะมึง กิ้งอีก ไอ้มันใหญ่ๆเอาให้เท่าภูเขาเลยไอ้เหี้ย
หย่อยกูหนาวกูไปอยู่ในกองไฟยังหนาวอยู่เลยสัตว์ไปอยู่ในกองไฟละ
กิ้ง
ตอนนี้มันเริ่มเอามาเริ่มมันเริ่มใหญ่ละ
ฮะแค่นี้เหรอมึงเอาก้อนเท้าขี้เนี่ยนะ
หย่อยกูหนาวอยู่กูเข้าไปกองไฟไม่ดีกว่า
ฮะ
ไม่ ยังหนาวอยู่
อุ้ย เย็นมือว่ะ
ไม่หย่อยมาบุก
ปั้นให้มันเสร็จๆไปเลยละกัน
ชุดทหารไอ้เหี้ยจ้องสแกลเพื่อนคุกกู
กู
กี่ robox วะ
ตูม โอ้ เอาหัวใส่เข้าไปแบบนี้กลายเป็นตัว กลายเป็นลูกชิ้นชุบแป้งทอดไปได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เหลือแค่แซงหัวแล้วย่อยนี่สุดเหลือแค่แซงหัวละ เนี่ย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 หัว
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ snowman นี่ snowman กูเหรอ มามาใส่ตุ๊กตาใส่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 เข้าไป
ไม่นั่นหัวหย่อยเขาเขาบอกสร้างหัวครับ
อ่าใส่เข้าไป
อีกแล้ว
อ่าใส่เข้าไป
โอ้หย่อย
โยนเข้าไปอย่างนี้เลย
มึงทำยังไงของมึงเนี่ย
กลายเป็น ไอ้เหี้ยใช่เลยบิงซู เฮ้ย ไม่ใช่
เอ้ยหย่อยกูดูตรงเนี้ยกูว่า snowman
บิงซูเหี้ย
หย่อยหย่อยดูดูดิว่า snowman เป็น ว่า snowman เป็นหรอ
snowman
มึงว่า snowman เป็นตัวนี้เลยแล้วผลิต snowman
เราควรจะไปไหน แครอทเหรอ เออ เอา เอาแครอทมาทำจมูก แครอท แครอท โอ้เหี้ยมือของกินมาทำ snowman เนี่ยนะ
กูปากหย่อยมึงอาจจะเลย
แต่ไม่เป็นไรเพราะกูไม่ชอบแครอทอยู่แล้วอ่ามึงไปเลย
มันจะได้หย่อย
โอ้ เอาแครอทมาฝาก
กูเกลียดผักส่วนใหญ่เนื้อคือกู
กินแล้วเธอจะแข็งแรง
ของ ไอ้ได้หย่อยกูเกลียดมะเขือเทศอ่ะกูเกลียดความเปรี้ยว
นี่ ปักมันเข้าไปอย่างนี้เลย
มึงปักใจอะไรเข้ามือนะหย่อย
เอาอะไรอีกอะ
มึงปักใจอะไรเข้ามือ
<laughs> เอาแหลมแหลมออกมาแม่งเลย ถูกแล้วไง
เอาแล้วแรกจะเข้าตู
snowman ต้องจมูกแหลมแหลม
snowman ไม่ต้องหย่อยมึงทำผิดละ มันต้องมันต้องเอาไอ้ตรงมันต้องตรงแรกตรงไปยัดเข้าก้นเข้า
ไปไหนต่อ
snowman นั่นให้จะถูกต้องมันทำผิดมันตลอด
ตอนนี้มึง snowman กูเหมือน ใช่ใช่เก็บไปเก็บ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 
โคตรโปลิโอเหี้ยคนน้อยโคตรโปลิโอเลย
นี่ประดับตกแต่งให้มันสวยแล้วได้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเออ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 ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเหี้ย
เดี๋ยว ไม่โดนตานะคือ
มันไม่เหมือน snowman ตัวอะไรบางอย่างเลย
กู หยอดไอ้ขาดตั้งแต่บอกไอ้ไอ้เนี่ยคือ
ไม่แปะแม่งงี้เลยโอ้โหกูว่าเริ่มแย่ละกูว่ามันเริ่มแย่ละ
อะไร ขาดดวงตาข้างนึงไอ้เหี้ยนี่แม่งจะไปจุดสลัดไอ้เหี้ย
เออ บิงซูสลัดใช่เลยเฮีย
อ่านแล้ว อ่านแล้วก็เหี้ย
แขนนะ
โอ้
แขน
เอาล่ะได้เวลา ไปหาผ้าพันคอ
เอา
ของผ้าตองผ้าตองอีสานหย่อยคุณว่าผ้าตองอีสาน
เออผ้าพันคอผ้าพันคอ
ผมไม่ใช่ผ้าคอหย่อยมันคือผ้าตองอีสาน
ผ้าพัน
คออะไร
เออ
ไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นแขนนี่ใช้กิ่งไม้ใช่ไหม
ตอง เออ เนี่ยนั่นน่ะผ้าตองอีสานหย่อยจะเถียงกูเหี้ย
เออ เอาแล้วละมึง
เนี่ยนั่นเลยเนี่ย
แปะเข้าไปโยนปั้นคอแม่งเลยนี่
หย่อยมึงก็ว่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศอเมริกา
อบอุ่นขึ้นเลยมึง
นี่หย่อยมึงก่อนเนี่ยมันจะประเทศอเมริกานี่ประเทศรัสเซีย อืม
เดี๋ยวนะแล้วกูต้องทำไปตอนเนี่ย
เขาเหนื่อยแล้วหย่อยกูเหนื่อย
เอา อะไรวะเนี่ยเอ้ยมันยังไม่สมบูรณ์สินะ
กูเหนื่อย นี่ว่ากูเหนื่อย ไปนอนได้แล้วไอ้เหี้ย
ถึงอ้าวนอนเลยเหรอ
คริสต์มาส
คริสต์มาสอีวี วันคริสต์มาสเอง
อีวี อีไอ้สัตว์ อีวีพ่อ
ตุ๊กตาตุ๊กตา snowman กูไม่มีแขนไอ้เหี้ย
ตุ๊กตาปัดซบไอ้เหี้ย
ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง นี่เลยตุ๊กตาไร้แขนไอ้เหี้ย Open the อันนี้โอเคเราต้องไปที่ คุกอะไรสักอย่างแหละ
ตู้แช่แข็งเพื่อ มึงเปิดเปิดตู้เพื่อไปเอาคุกกี้ไปเอาคุกกี้หย่อย
อ๋อไป ตู้เย็นตู้เย็น
ไอ้หย่อยไอ้หย่อยมึงอย่าไปใช้นี่หรอจะไปเผาสโนว์ไป้
คุกกี ทำไม
ไอ้หย่อยมึงอย่าไปใช้ก่อนกูจะได้อย่างมึง
เราจะต้อง Open door ฮะ
ทีนี้ไอ้หย่อยทีนี้เหรอมึงจะทำอย่างมึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูเอาคุกกี้ไปอบก่อนแป๊บนึง
กูกูมาเผาสโนว์แมน
กูคุกกี้ไปอบกัน
หย่อยกูยังเผา snowman ที่รัสเซียไอ้เหี้ย ที่รัสเซียไอ้น้อง
มึงอย่า
ที่รัสเซียน้องกูจะเผาบ้าน
ตุ้มไปเลยใส่ไปเลยมึง
อะไร ก็มึงปิดมึงปิดนะ
อ่าเดี๋ยวกูจะ
มึงก็ไปปิดไอ้เหี้ยนั่นปิดประตูไอโอเว่นไอเตา หย่อยกูจะเผาบ้านตัวเองเพราะที่รัสเซียไอ้น้อง
อ่าเดี๋ยวกูจะอบ
อบนานๆเลยหย่อยอบนานๆเลย
เดี๋ยวกูจะอบคุกกี้ให้แม่งไหม้ไปข้างเลยนะอะไรนะ เดี๋ยวกูจะอบคุกกี้ให้แม่งไหม้แบบสี่ข้างเลยเฮีย
เอาเลย กูมาได้หย่อย
ขมๆเลย
ไม่เป็นมะเร็งไงไอ้สัตว์เดี๋ยวเป็นมะเร็งก็ไม่บอก มึงอ่ะ เช่นนี้จะเป็นมะเร็ง
ยืนดูเลยอ่ะกูยืนดูเลย มึงยังไง
เอาละคุกกี้พวกมึงเสร็จ
กูไม่ยอมกินคนเดียวหรอกนะ
กูก็ไม่กิน อ่ะอันนั้นมันคือซานต้าหย่อย
กูไม่
ไม่ได้มึงกูกิน
เฮ้ยกูได้มาแล้วเว้ยเฮ้กูแดกก่อนคนแรกเลยเฮ้กูทำคนแรก
สโนบอล
เออมึงอย่าดันกูอ้าวอุ้ยอุ้ยไฟดับเลยเป็นยังไงล่ะมึง
มึงไปเลยได้ ไอ้เช็คดีอ่ะมึงขึ้นมึงเพิ่งมึงมันเขากูไม่อ่ะ
เฮ้มัวแต่เถียงกันไฟดับ
ไปใหญ่
เบล เราต้องไป
มองมองชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน
restart power
ชั้นใต้ดินเชื่อกูไอ้เหี้ย เฮ้ย เป็นโลโก้
อ่าชั้นใต้ดินเฮียเฮ้ย restart power power ชั้นบนนู่นไอเวนเอ้ยมึงหลอกให้กูลงมาชั้นใต้ดินทำควยเลยเนี่ย
กูหลอก
เอ้ชั้นใต้ดินเชื่อกู
กูหลอกมึงสำเร็จ
เอาล่ะกูเชื่อมึงละกูกูก็ต้องมาหาทางขึ้นมาหาเต้าหลัง
เปิดละ
ชั้นใต้ดินก็บ้าอะไรเฮียนี่กระโดดข้ามหัวไปเลย
เนี่ย
อ้า
ว้า เดี๋ยว
มึง
มึงไม่
มึงนะมึง
ไม่รู้แล้วว่ากูสามารถมีพลังจิตสามารถไอ้รีเพย์ตรงนั้นได้มึงดูไปทำไมล่ะ
ตอนนี้กูตกอยู่ในความมืด
มีพลังจิต
มึงรีบไปกูตกอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้
มึงก็
รีบไปกูขึ้นไม่ได้เหี้ย
ถือไฟแช็กถ้ามึงถือ
อุ้ยอุ้ย
บอกว่ามึงห้ามถือไฟแช็กไอ้เหี้ย
โอ้แล้วมึงไปยืนบังทำไม
ว้า อันนั้นอะไรกันใช่กูไม่พลังจิตจ่อย กูมีพลังจิต กูรีเพย์จากเดินทางได้
เฮ้ย ไปเช็ค sound sound คือเสียงอะไรอะ
เป็นแมน
เสียงอุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห snowman กูเดินได้เหรอเฮ้ยลอยลอยมาทางนี้
จ่อย ที่รัสเซียโซโนแมนก็เดี๋ยวก็ได้รับติด
โอ้โหเฮีย
จ่อย ที่รัสเซีย
snowman มันเดินแบบนี้เหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
หยุดกัน
กลับไป
snowman มันเดินกลับมา follow เราต้อง follow รอยนี้ไป ฮันแน่มึงต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆไปไปไปไอ้เหี้ยมึงมากูเลยสัตว์
เออ
ไหนมึงอยู่ไหน เดี๋ยวกูมึงมาดิเดี๋ยวกูจะละลายมึงได้ตรงนี้แหละมึงมา
ไอ้ไอ้นี่
โอ้โหเหี้ยมันมัน
ที่รัสเซียไอ้หยอย รัสเซียโซโนแมนเดินได้
เอาอะไรสัตว์ เฮ้ย
ไอ้สัตว์กูโดนดึง
เอพวกมึงเตรียมวิ่งเลยนะ
ตรงไหนตัวไหนกลับทางไหน
ทางนี้แหละ เชื่อกู อู้ยเหี้ย โอ้โหตัว snowman ตัวบักเอ็กเลยอะ
เกิดอะไรขึ้นจนมาเขาบอกกู
วิ่งเตรียมค้าง มึงมันฮืออยู่ข้างหลังกูละนี่อ่ะปล่อยกู
จริง
monster run แม่งเลยเหี้ยโอ้ ไอเหี้ย snowman ตัวบักเอ็กเลยเหี้ยเอ้ยมึงตาย เฮ้ยตรงนี้ห้ามห้ามโดนห้ามโดนจุดสีแดง
ไอ้หยอยมึงโอ้ย
โอ้ย ขวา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  เฮียละ
สัตว์มึงออก
โอ้ย เออนี่วิ่งดีสัส มันฮือตามหลังกูมาแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวตัด แรง
<laughs> เออเฮียแล้วสิ อุ้ย เออเฮียละ
หอยลานบอส
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูต้อง
หยอยลานบอสลานบอส
เฮ้ย
หาทางออก เอาบ่มีทางออกหยอย
จริงเหรอ นี่คว้าแล้วก็
หยอย
ใช่คว้านี่ดิเอานี่มา มึงเอาเนี่ยปลาใส่มัน
เมื่อเขาจะเอาไฟแช็กละลาย
ไหน มึงมา ปะเริ่มปาสำคามปะทะ ตายซะนะไอ้เจ้าเวนเอ้ย ข้าจะฟ้องผู้ใหญ่บ้านปืด ตายซะมึงไม่ไงกูไม่ยอมง่ายหรอกนะไอ้เวนเอ้ย
ผู้ใหญ่บ้าน
มึงตายไม่ไงตายมีอยู่ใช่ไหม
พูดอะไรแล้วหนัก
เดี๋ยวมึงเจอ snowball ไหมครับ นี่ปลาเข้าหน้ามันเว้ยปลาเข้าหน้ามันแล้วมันจะเจ็บมากกว่า
สแปม
ปลาเข้าตาแม่งเลยนี่กูเลง ตะผากไปเลยสัตว์ ไม่ยังแม่นี่มึงเจอกู นี่มึงแดกอิ่มอ่ะมึงแดกเยอะไงเฮ้ยระวังแดงๆด้วยนะเว้ย เฮ้ยเฮียละ
เนี่ยกูสแปมอยู่กูก็
เฮียแล้วสิ เฮ้ย
ภาษา snowman ภาษาไข่ป้า snowman ทำจริงวะ บอกแล้วหยอย snowman ทำนี้ที่ได้ที่เราที่รัสเซียหยอยแล้ว
เอ้ย ไอ้ปูนช่วยกันไอ้ปูนช่วยกัน
สแปมเยอะๆมึงจะ
อู้ เร็วไอ้ปูน
กูสแปม
ปาแม่งเลย รัวแม่งเลยโอ้โห
กูไปแจ็ค
ไอ้เฮียกูปั้นตัวเฮียอะไรขึ้นมาเนี่ยอุ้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 ย
หยอยเขาไม่ได้อยู่ประเทศอเมริกาหยอยเขาอยู่ประเทศรัสเซีย
ไอ้เฮีย
ที่นี่รัสเซียหยอยมันน่ากลัวมาก
กู
ว้าน่ากลัวจังเลยน่าก
เอาละ
ลัวจังเลยเหี้ยศาสตร์โคตรตอแหลเลยกูกลับบ้านหยอยดักแล้ว
เรื่องร้ายแหละ แล้วยังไงต่อ
หยอย
ฉันควรที่จะกลับบ้าน จะ
เฮ้ยไอ้นี่ฟังสมัย
อ้าว
หยอย
คุณได้กำจัดปีศาจ snowman ออกเรียบร้อย
กูอยาก ท่านหนึ่งเพลง
เรียบร้อย
กูอยากขึ้นมันกูจะ
ฉากจบ the ending แล้วก็วามาที่ วันขึ้นปีใหม่
จบเลย
ซึ่งมันขึ้นปีใหม่มานานมากแล้วแหละนะครับผม
เอา แค่เขาวิ่ง เขาวิ่งขึ้นไปไอ้
โอเคนะ
เหลือง ไปอีกรอบหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
อีกรอบหนึ่ง
ฮะ เดี๋ยวโอเคนะครับถ้าใครนี่นะครับก็ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะไปแล้วครับบ๊ายบาย